กราบนมัสการพระเทพปริยสุธีและคณะสงฆ์ทุกท่านนะคะ กราบสวัสดีคุณแม่ชีแก้วแม่ชีนรินทร์รัตน์สุธิธรรมวิทย์และก็คณะ เจ้าภาพทุกท่านนะคะที่ได้มาร่วมบุญกันในวันนี้นะคะวันนี้เป็นโอกาสอันดีนะคะที่เราได้มาร่วมบุญกฐินทอดกฐินสามัคคีณวัดไทยธรรมศาลาที่ประเทศอินเดียนะคะเป็นบุญสองแผ่นดินที่พวกเรามีความตั้งใจถ้าไม่มีความตั้งใจพวกเรามายังสถานที่นี้ไม่ได้เพราะว่าอยู่บนเทือกเขานะคะต้องข้าม น้ำข้ามทะเลมาด้วยค่ะก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เรามาร่วมบุญใหญ่ด้วยกันในครั้งนี้นะคะโดยแกนนำของคุณแม่ชีนรินทร์รัตน์สุธิธรรมวิทย์นะคะได้ร่วมรวมคณะลูกศิษย์มาแล้วก็ ญาติธรรมทุกท่านที่ได้มากับหลวงพ่อพระเทพปริยสุธีนะคะ
อย่าลืมทำบุญนะคุณผู้ฟัง
วันนี้พึ่งก็ขอเป็นตัวแทน กล่าวประวัติความเป็นมาของสถานที่นี้ให้พวกเราได้ทราบโดยสังเขปนะคะเราจะเห็นแล้วที่พวกเรามานะคะว่าสถานที่นี้ท่านเจ้าคุณพระเทพปริยสุธีนะคะได้ สร้างให้คณะพระสงฆ์แล้วก็ผู้ที่ได้มาแสวงบุญณสถานที่แห่งนี้เป็นอาคารที่มีหลายชั้นแล้วก็ก่อสร้างอย่างดีนะคะรวบรวมปัจจัยมาเพื่อได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาณประเทศอินเดียสถานที่ของพระพุทธเจ้าพ่อของเรานะคะ
เมืองพุทธสืบสายชำระจิตใจแต่งสี
วันนี้นะคะคุณแม่แก้วก็เป็นตัวแทนนำลูกศิษย์นะคะจะมา เป็นกลุ่มคณะเจ้าภาพที่เราได้มาร่วมบุญ เป็นประธาน ฝ่ายฆราวาสในครั้งนี้นะคะก็คือคุณสุรีรัตน์ตันติบูล ผู้ที่อยู่ด้านข้างของคุณแม่ชีแก้วนะคะเป็นประธาน เป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ค่ะ ใครที่จะอยากจะมาร่วมบุญก่อนที่งานพิธีกฐินจะเริ่มนะคะก็สามารถมารวมปัจจัยกันเพื่อเป็นกองบุญกฐินในครั้งนี้ เพิ่งขอแจ้งยอดคร่าวๆก่อนนะคะก็คือคุณแม่ชีแก้วและคุณสุริรัตน์ตันติบูลพร้อมคณะนะคะได้นำเงินสดนะคะจากที่ร่วมบุญกันจำนวน 1,200,000 บาทค่ะ
ทำบุญหนุนใจไฟดี นี่แหละยอดมนต์คลัง
ตั้งใจนะโยมนะตั้งใจอธิษฐานก่อนอธิษฐานให้ตั้งใจให้มั่นคงนะนึกถึงทานของเราเราได้มาด้วยความยากความลำบากเราตลาดนี้เพื่อบูชาคุณพระรัตนตรัยตามรอยพระศาสดาพุทธเจ้าของเรานะเดชะบุญค่าตั้งจิตเจตนาศรัทธาเปรมปรียากจนเข็นใจอย่าได้เกิดมีแก่ตัวข้านี้จนถึงนิพพานทุกโศกโรคภัยอัปรีจันไลอย่าได้แผ่วพานขอให้ชนชีพข้ายืนยาวนานอยู่สุขสำราญจนนิพพานเถิด
เรามาทำบุญอีกครั้ง